บรรยากาศสุดยอดค่ะ น้องหมาก็ดึง วิววิวมุมสูง สวยงามเลยค่ะ บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีนี่คือร้อนมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์แล้วค่ะ ณลินปิดเทอมแล้ว ณลินปิดเทอมแล้ว พาน้องหมาออกมาเดิน น้องหมา เดี๋ยวแม่บ้านจะปอกแตงนะคะ ปอกแตงโมค่ะ วิธีเลือกแตงตรงตูดใหญ่ๆ ลายตรงประมาณนี้ ลูกจะหวานกรอบค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะปอกแล้วนะ สังเกตดูเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ คือลูกแก่เต็มที่ค่ะ ลายตรง มาดูกันว่าจะแดงหวานกรอบขนาดไหน อืม เสียง ดูเสียง หอมมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ไม่เคยพลาดค่ะ เห็นไหม ไม่เคยพลาดค่ะ แดง หวาน แดง หวาน เลือก ตรงขวนดอกใหญ่ๆ เส้นลาย หวานกรอบ บ่มีพลาดค่ะ อืม ขนาด เห็นเอื่อยมา ถ้าเอื่อยมาก็เอาโลด
คือเชื่อเนาะ
อือฮึ <laughs> น่ะ เอื่อยใหญ่ขึ้นมา น้องหมาก็อยู่บ่เป็นสุขนะ พอละ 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 ณลินยังทันได้เลิกเรียนมานะคะ ณลินยังอยู่โรงเรียนอยู่ค่ะ วันนี้มีเรียนครึ่งวันปิดเทอมใหญ่ค่ะ น้องหมา เห็นเอื้อยเพิ่นมาก็ดีใจคกลกคกลกคกลกกันนะ คัก หางพุ่นน่ะหางนั่นน่ะหาง นั่นน่ะหาง
Uh, just came yesterday.
มาแล้วณลิน
You never told
ณลินปิดเทอมแล้ว
Came with your underwear. Came with your new
There's a giant wad of hair.
Just we can do that.
Can you pick that up?
No, it's fine.
There's just a wad.
sport. What's your favorite sport?
It's obvious.
Swimming? Favorite subject?
Cookie, what are you even doing?
Art?
You like art?
Favorite season is winter. Wow, I didn't know that info. All favorite holiday is Christmas. Favorite day is Friday. Well, you're very uh,
What are you even doing?
What is this? Do you need to do this?
No.
Or is this for fun?
ปิดเทอมแล้วยูฮูนารินปิดเทอมแล้วไรสิสิ
Mm-hmm.
ปิดเทอมแล้วปีหน้าขึ้น เกรดห้านะคะ ปีหน้าขึ้นเกรดห้าโอ้ยปีหน้าก็ สิบขวบแล้ว
So you didn't have to do this? This is for fun only?
Just for fun.
Oh. So is this last day of
They're changing the name of the school.
นารินปิดเทอมแล้ว
To what?
ปิดเทอมแล้วนาริน
In Fairfield Elementary School.
Not the meeting house anymore?
Yeah, it's bad.
Why is it bad?
It's bad.
Fairfield and elementary school? Okay.
อันนี้ก็ได้ โอ้ยเนาะ
Do you like this one? Which one do you like better so far?
Summer แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ summer แล้วนะคะวันนี้แม่บ้านย่างชีสเบอร์เกอร์อาหารเย็นค่ะ อาหารเย็นง่ายๆค่ะย่างชีสเบอร์เกอร์สลัดผักค่ะวันนี้ นี่เลยจ้าเดี๋ยวอุ่นขนมปังแป๊บนะคะนะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ชีสเบอร์เกอร์นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเอาชีสลงก่อนค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะชีสเบอร์เกอร์ double cheese นะคะนี่เลย ปิดเตาเลยนะคะแค่นี้ เดี๋ยวชีสเป็นกันละลายของเพื่อนเองค่ะ ปิดเตาเรียบร้อยค่ะชีสเบอร์เกอร์ อุ่นแป๊บเดียวนะคะขนมปังนะคะอุ่นแป๊บเดียวค่ะ ไม่อุ่นนานนะคะเพื่อนๆจ้า นี่เรียบร้อย ขนมปังทับของเรา เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเอาชีสเบอร์เกอร์ออกเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ไม่ยุ่งไม่ยาก ทำเอง ย่างเองในบ้าน ง่ายๆค่ะ แค่นี้เลยจ้ะ เดี๋ยวก็เอาไปเติมผักค่ะ เรียบร้อยค่ะ บรรยากาศ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาซอสมะเขือเทศเอาผักลง เรียบร้อยค่ะ
Spanking. No, you just spanked me.
Bye my love.
Let's go, girl.
How long does it take to get there?
Uh, fifteen minutes or so.
So do I have
ไปแล้วสองพ่อลูก
uh twenty?
ส่งมาลินเรียนเล่นไวโอลินนะคะเพื่อนๆค่ะ พาดูดอกไม้ก่อนตะวันจะตกดินค่ะ ดอกสไปเรียบนเขากำลังบานสวยเลยจ้ะ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ นกร้องแม่บ้านชอบมากค่ะ ดอกไม้เดลิลลี่สวยมากกำลังบานเลยค่ะ เหลืองอ้อยสวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ตามฤดูกาลค่ะ ต้นนี้บานแล้วโรย อ่า นี่บานแล้วก็โรย ตอนนี้ไฮเดรนเยียกำลังบานค่ะ กำลังบานเดี๋ยวจะพาดูพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้คือเดลิลลี่สีเหลืองกับสีชมพูนั่น อ่า สไปเรียค่ะ มาทางหน้าบ้านค่ะ ตะวันกำลังตกดินเลยจ้ะ กุหลาบกำลังจะแห้งโรยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย เสียงนกร้องสุดยอดเลย สุดยอดของธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตะวันตกดินแล้วค่ะ เพื่อนนะน้องหมากุกกี้ก็ได้ ไปแล้ว บรรยากาศยามเย็น